สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะคะ สายด่วนสายด่วนของลาวพัฒนาวันนี้ของเรานะคะ สายด่วนเนาะ แอดกลัวจะกลับหัวนะคะ 6 กับ 9 เนาะ แอดก็เลยอยากจะเน้นย้ำเพื่อนๆนะคะ 6 และ 9 ตัวตัวเดียวกันเด้อนะคะ ชอบก็กลับหัวกันด้วยนะคะ ส่วนตัวเลขตัวเดิมก็คงเดิมนะคะ ใครชอบที่ตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ แต่ตัวเน้นที่จะกลับหัวแอดก็กลับให้ 68 98 นะคะ 67 และ 97 นะคะ ใครชอบในหลัก 6 และหลัก 9 นะคะ เน้นที่ 2 ตัวนี้เด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีละกันนะคะ หยิบยกคู่ไหนก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะคะ ส่วนในหลัก 5 แอดชอบที่ 59 57 นะคะ ใครชอบนอกเหนือจากนี้ก็ไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้เลยจ้า ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ